เราแล้ว
สกินหมี Candy Bear Y'bneth ทุกคน ตอนเนี้ยเกม RoV ประเทศไทยเขาก็มี skin หมีออกมาใหม่แล้วเนี่ยนะทุกคนตัว Y'bneth เนี่ยถ้าเราอยู่ในพุ่มไม้เนี่ยมันจะมีการเพิ่มเลือดได้เห็นไหมทุกคนเนี่ยนะเพิ่มเลือดแบบเนี้ย ก็ถือว่าจะทำให้เราเนี่ยนะแข็งแกร่งขึ้นนะแล้วก็ตอนเวลาที่เรา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรามาเลนกลางก่อน เนี่ยนะ mage ที่ไม่ดูเลนกลางเนี่ยมันจะโดนโจมตีแบบเนี้ย อ่ะชนะแล้วเหรอ แรงสูงๆที่เขายอมแพ้กันง่ายจังเลยเนาะ ก็ตัว Y'bneth ตัวเนี้ยนะเขาก็จะมีเป็น skin ใหม่อ่ะนะชื่อว่า Candy Bear Y'bneth เนี่ยนะทุกคนหน้าตาของตัว Y'bneth เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นคล้ายๆกับตัว candy อ่ะนะหรือว่าตัวลูกอม อย่างช่วงต้นเกมเนี่ยนะ ถ้าเกิดเป็น rank แบบสูงๆหน่อยอ่ะนะเขาก็จะไปตามเลนกันก่อนนะ ใครอยากจะไปเลนอื่น ก็แล้วแต่ก็แล้วกัน แต่ว่าเราจะไปเดินดูก่อนนะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันยังไงนะแล้วเราถึงจะวางแผนได้นะว่าเออถ้าเกิดตรงข้ามเนี่ยมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะ เราจะเดินเกมยังไง ไม่ใช่ว่าพอต้นเกมปุ๊บกดตรงวิ่งไปวิ่งไปตรงกลางก่อนต้องวิ่งไปตรงต้องวิ่งไปดูปั๊บก่อนอะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะดังนั้นเราจะต้องดูเกมก่อนในช่วงต้นนะว่าเออมันจะต้องยังไงอะไร อย่างเช่นอันเนี้ยนะตบมันอย่างเงี้ยแบบเนี้ยนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้ว่าไอ้ตรงข้ามเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วเรารู้ว่าเออเดี๋ยวทีมเราจะมาช่วยนะอย่างเช่นอย่างเงี้ยเอรันดอร์เขาก็มาช่วยแน่นอนนะเราก็อ่ะโอเค แบบนี้สำหรับ skin Y'bneth ตัวเนี้ยนะที่ว่า Candy Bear เนี่ยก็เป็น skin ใหม่ล่าสุดของ RoV เลยวิธีการได้รับเนี่ยแค่เข้ามาที่หน้านี้ทุกคนเนี่ยอ่ะคลิกเลยนะ มันก็จะเปิดหน้า skin ฟรีหมี Y'bneth เนี่ยนะ เราก็ไปหาลูกอมเนี่ยมาใส่ในช่องอันนี้ให้ครบนะพอเวลาที่เราแบบเออหาลูกอมอะไรเงี้ยเราต้องกดเข้ามาเล่นใน rank ก่อนนะกดเข้ามาในนี้แล้วก็กดจับคู่ พอเราเล่นเล่นอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะได้ลูกอมมานะเนี่ยเห็นไหมแล้วเราก็อ่านเนี่ยใส่ลูกอมลงไปแบบนี้นะสะสมให้ครบ แล้วก็ได้รับ skin Y'bneth แบบนี้กันไปเลยจ้า ส่วนระยะเวลาเนี่ยนะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายน ไปจนถึงวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปก็คือตัวรายละเอียดเนี่ยก็คือให้เราเก็บตัว candy เนี่ยให้ครบเป็นแถวนะทั้งแนวตั้งแนวนอน แล้วก็จะได้รับตัว รางวัลใหญ่ที่ว่าเป็น skin หมี Candy Bear Y'bneth ตัวเนี้ยนะ แล้วก็จริงๆแล้วมันมีหลายตัวเลยนะทุกคน อย่างเช่นพวกอิโมจิหรือว่า รูปโปรไฟล์ของเกม RoV เนี่ยนะเขาแจกเป็นเซตนะมีทั้งตัวอิโมจิ Candy Bear ถาวร แล้วก็รูปโปรไฟล์ Candy Bear ถาวรด้วย ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นจนครบกระดานเนี่ยนะ ก็จะได้เป็นแบบครบเซตเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะทุกคน สำหรับตัว Y'bneth เนี่ยนะ ถ้าเกิดสมมติว่าจะเข้า fight เนี่ยส่วนมากก็จะต้องรอเพื่อนก่อนนะถ้าเกิดเพื่อนไม่มานี่ก็ถือว่าแย่เหมือนกันนะดังนั้นเวลาที่ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะเอาไปลงแรงลงลึงอะไรเนี่ยนะเราก็จะต้องแบบเออคุยกันให้ดีกับเพื่อนก่อนนะไม่ใช่ว่าเออเราเข้าไปแล้วก็สู้ไม่ได้อย่างเงี้ยนะไปแจกเขาเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยไม่ไหวนะอย่างอย่างน้อยๆก็คืออย่าไปแจกฝั่งตรงข้ามเขาเยอะนะแล้วก็ พยายามจะเออเด็ดถ่วงเวลาเห็นไหมเนี่ยอ่ะคิตตี้ก็จะมาช่วยนะอ่ะเอเรนดอร์จะมาช่วยอย่างเงี้ยอ่ะก็คอยถ่วงเวลามันนะให้ทีมเราเนี่ยพร้อมก่อนแล้วก็ก่อนที่จะเข้าเนี่ยก็ดูก่อนนะว่าพวกสกง skill อะไรเนี่ยพร้อมหรือเปล่าไม่ใช่ไม่พร้อมก็ยังจะเข้าแบบเนี้ยไม่รู้หรือยัง